ค็อกเทลมันแรง จิบๆก็พอนะพี่ โอ้ ซดเป็นน้ำเปล่าเลย ดื่มหมดก็สบายใจ สุดท้ายเป็นไงอ่ะ ก็บันเทิงสิครับ แก้วนี้รสหวานอมเปรี้ยว ร้อนแรงจนต้องเลี้ยว บอกเลยว่าเด็ด แอบทำเบื้องหลังอยู่นาน เทปนี้ได้มีโอกาสมาบุกกองรายการหน้าZEALหน้าขวานหน้าออฟฟิศโคตรคูลกับคลาสสิกค็อกเทลที่มีชื่อว่าไซคา base บรั่นดีฉ่ำๆแซมด้วยกลิ่นโทน citrus ชวนสดชื่น หอมหวานแต่ร้อนแรง เตือนแล้วนะจ๊ะ
แรงนะมันแรงนะ
ปกติตอนไม่ได้เข้าออฟฟิศก็จะคอยให้คำปรึกษากับน้องกี้ครีเอทีฟตัวน้อยแห่งโคตรคูลนอกจากน้องจะเป็นคนคิดรายการแล้วยังต้องมายืนชงเองชิมเองสู้ชีวิตสุดๆ ไอเราเข้ามาทั้งทีก็ต้องติวเข้มกันหน่อย
ให้มันบิดพับตรงกลางเข้าไปแล้วมันจะมีน้ำมันพุ่งออกมา
สอนไปก็ลุ้นไป
อุ้ย
อ่ะนั่นไง มือใหม่ก็ขออภัยได้ไหมล่ะ งั้นมาชิมฝีมือตัวเองหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมบอกด้วยสีหน้าไปเลยแล้วกัน แบ่งๆกันชิมแล้วก็ขอชิมแก้วที่น้องชงบ้าง ความเย็นและรสชาติใช้ได้ทำให้แก้วนี้ร้อนแรงและสดชื่นดีจริงๆ แล้วก็เตรียมตัวชงให้พี่ๆวง ZEAL และแขกรับเชิญในเทปสุดท้ายอย่างพี่ตั๊กได้ลองชิมฝีมือกันหน่อย เหนื่อยแต่สนุกมากๆ ขอบคุณหยงเย่และน้องกี้ที่ชวนมาทำอะไรสนุกๆแบบนี้ชวนมาหลายทีแล้วแต่เพิ่งว่างนี่แหละ เอาเป็นว่าใครอยากชมความสนุกเต็มๆ และอยากให้รายการนี้มีต่อ Season 2ไปคอมเมนต์ได้ในรายการหน้าZEALหน้าขวานทางช่องโคตรคูลเลยนะจ๊ะ สุดท้ายก็อย่าลืมดื่มไม่ขับดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยเด้อ